นะงานนะครับ ทุกรายการที่นายหน้าทำการแจ้งหาประกันแล้ว สามารถเข้ามาติดตามสถานะได้ที่เมนูนี้ หลังจากคลิกเข้ามาแล้ว ในนี้จะเป็นรายการทั้งหมดที่นายหน้าทำการแจ้งงานเข้ามา ถ้ารายการไหนทางแอดมินทำการกดรับงานเรียบร้อยแล้ว สถานะจะเปลี่ยนเป็นตรวจสอบแล้ว โดยที่นายหน้าสามารถคลิกที่แถบด้านบนเพื่อ search เลขรายการได้ หลังจากนั้นกดเข้าไปเพื่อดูข้อมูล ในส่วนนี้นายหน้าสามารถคลิกเพื่อเลื่อนดูข้อมูลของรายการที่นายหน้าเลือกมาได้ ในส่วนของสถานะถ้าเกิดว่า รายการนี้ทางแอดมินดำเนินการไปถึง status ไหนแล้วไอคอนจะถูกเปลี่ยนเป็นสีแดง แต่ถ้ายังไม่ถึงสถานะนั้นไอคอนก็จะยังเป็นสีเทาอยู่ และในส่วนของด้านขวามือ ถ้าเกิดส่วนไหน status ไหนสามารถมีปุ่มกดเพื่อดูข้อมูลนายหน้าสามารถกดเข้าไปเพื่อดูรายการที่ แอดมินทำการตอบกลับได้ เช่นรูปภาพสำเนาต่างๆ ใบเสร็จต่างๆ และในส่วนของเลขติดตามพัสดุ ถ้าแอดมินใส่เลขติดตามพัสดุเข้าระบบแล้วนายหน้าสามารถ เข้ามาดูเลขติดตามพัสดุได้ที่ status นี้ แต่ถ้าเกิดว่านายหน้ามีข้อสงสัยตรงไหน มีข้อมูลผิดพลาดตรงไหน สามารถติดต่อมาได้ที่แอดมิน ได้เลยครับ